เปิด สิบ อันดับดาราดังบ้านรวย ทายาทมหาเศรษฐีเมืองไทย ไม่ต้องทำงานก็มีกินเป็นทั้งชาติ ทายาทตระกูลดังที่น้อยคนจะรู้ จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ สิบ พิมประภาตั้งประภาพร นางเอกมากความสามารถ อดีตนักแสดงช่องมากสีที่ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเมื่อไม่นานมานี้เอง ซึ่งครอบครัวของสาวพิมพ์ อย่างคุณพ่อวิจิตรตั้งประภาพร เป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกโคมัตสุเซลจำกัด โดยเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรกลประเทศญี่ปุ่นรายใหญ่ของประเทศไทย อันดับที่ เก้า ปันปันสุทัศตา นอกจากจะมีความสามารถทางด้านการแสดงแล้ว เธอยังเรียนเก่งอีกด้วย ในแง่ของความร่ำรวยทางด้านธุรกิจ เธอก็ไม่ได้เป็นรองใคร โดยมีคุณพ่อเป็นประธานบริษัท โอเวอร์ซีคาร์บอนไรเซอร์ จำกัด ผู้นำเข้าถ่านหินรายใหญ่ของประเทศไทย อันดับที่ แปด บุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์ ตระกูลบุญวิสุทธิ์ คร่ำวอดในวงการรถยนต์มายาวนาน เริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนของโตโยต้าในชื่อโตโยต้ามหานคร ก่อนที่ปัจจุบันจะหันมาจับตลาดใหม่ อย่าง Mercedes-Benz ภายใต้บริษัทเมโทรออโต้เฮาส์จำกัด ซึ่งนำโดยบุรินทร์บุญวิสุทธิ์ นักร้องนำแห่งวงกรุ๊ปไรเดอร์ ที่นั่งในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารนั่นเอง อันดับที่ เจ็ด เนมปราการ นักร้องนำวงเกสโนวาที่มีเพลงฮิตออกมาอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาคือทายาทคนโตของธุรกิจอาหารชื่อดังอย่าง เอส แอนด์ พี แต่เขาก็มีธุรกิจของตัวเองก็คือแบรนด์เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่น และร้านอาหารที่สยามพารากอน อันดับที่ หก น้อยวงพลู นักร้องนำวง Alternative แนวหน้าของเมืองไทย ซึ่งครอบครัวของน้อยวงพลูได้ทำธุรกิจโรงแรมติดต่อกันมาหลายทศวรรษ และมีโรงแรมหรูในเครือถึง ห้า แห่ง ทั้งในกรุงเทพมหานครและพัทยา อันดับที่ ห้า พีชพัชระ นักแสดงหนุ่มทายาทตระกูลจิราธิวัฒน์ เจ้าของเครือเซ็นทรัล โดยพีชเป็นลูกชายของธีรยุทธจิราธิวัฒน์ ซึ่งปัจจุบันนั่งในตำแหน่งคณะกรรมการบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัด ขณะเดียวกันในฝั่งคุณแม่ชนัดดาจิราธิวัฒน์ ยังเป็นเจ้าของธุรกิจเพชรไดมอนด์ทูเดย์ ส่วนตัวของพีชเองนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว ตอนนี้ก็ยังหันมาจับธุรกิจของตัวเองอย่างร้านเฟรนช์ฟรายนั่นเอง อันดับที่ สี่ ป๊อกภัสรากร นอกจากจะเป็นแรปเปอร์ ยูทูบเบอร์ และนักแสดงแล้ว ยังเปิดบริษัทป๊อกเก้าเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด เป็นของตัวเองอีกด้วย โดยป๊อกเป็นลูกชายคนเล็กของสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ ประธานกรรมการบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัด และคุณแม่ก็ยังเป็นอดีตนางงามจักรวาล อย่างอาภัสราหงสกุล ซึ่งหนุ่มป๊อกเป็นรุ่นที่สามของตระกูลจิราธิวัฒน์ มีศักดิ์เป็นอาของนักแสดงหนุ่มพีชพัชระนั่นเอง อันดับที่ สาม มินพิชยา เรียกว่าเป็นอีกคนที่ไม่ธรรมดา เพราะครอบครัวของสาวมินประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โครงการหมู่บ้านจัดสรร ในชื่อชลพฤกษ์พาร์ควิว และเป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรรายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น ภายใต้แบรนด์ เอส ซี จี Home Solution Max Home อันดับที่สอง เจมมา หนึ่งในทายาทตระกูลอัศรสกร เจ้าของอาณาจักรนิคมอุตสาหกรรมอัญธานี รวมถึงมีธุรกิจนำเข้า ส่งออกสินค้า และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โดยมีมูลค่ารวมกันหลายพันล้านบาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่ทั้งหล่อและรวยจริงๆ อันดับที่หนึ่ง ลีนาตาลี สาวสวยทายาทแสนล้าน ที่เธอไม่ได้มีแค่ความสวยเพียงอย่างเดียว แต่เธอคนนี้ยังมากความสามารถ และยังเป็นทายาทตระกูลเครือเจริญโภคภัณฑ์ หรือ ซี พี อีกด้วย และตอนนี้ก็ยังได้ผันตัวมาช่วยธุรกิจของครอบครัว เรียกได้ว่าตระกูลของเธอเป็นเศรษฐีเบอร์หนึ่งของประเทศไทยกันเลยทีเดียว